สวัสดีครับ ผมเพชร sammy petchy นะครับผม และวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Call of Duty Mobile โดยคลิปนี้ก็จะมาต่อด้วยปืนใหม่อย่าง Maddox ซึ่งเป็นปืน AR ที่มีลำกล้องพิเศษอย่าง Echo Fire Mod หรือเอาง่ายๆ มันก็คือลำกล้องที่สามารถยิงเบิ้ล2นัดได้ ซึ่งเปรียบเสมือนขวด buff Double Tap ในโหมดซอมบี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคการแต่งปืน Maddox สายยิงเบิ้ล2นัด เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการไม่เสียเวลาก็มาดูกันดีกว่าว่าจะมีของแต่งปืนอะไรบ้างที่เหมาะกับลำกล้อง Echo Fire Mod ก็ไปดูของแต่งปืนกันเลยดีกว่า โอเค และนี่ก็คือเซตของแต่งปืน Maddox ที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมที่สุดและสำหรับสายยิงเบิ้ล2นัด เรามาดูของแต่งกันดีกว่าลำกล้องให้ใส่อยู่แล้วให้ใส่เป็น Echo Fire Mod เพื่อเปลี่ยนจากโหมดยิง Full Auto ให้เป็นโหมดยิงเบิ้ล2นัด แต่ข้อเสียของมันคือแรงดีดของตัวปืนเนี่ยมันจะดีดขึ้นอย่างมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีของแต่งชิ้นหนึ่งที่จะช่วยลดแรงดีดของตัวปืนได้ นั่นก็คือกริบหลัง ให้ใส่เป็น Sturdy Grip Tape เพื่อลดแรงดีดแนวนอน 30% ลดแรงดีดแนวตั้ง 15% และลดตัวกระตุกลงถึง 30% เพราะของแต่งชิ้นนี้จะช่วยลดแรงดีดแนวตั้งได้ในระดับหนึ่ง แต่ข้อเสียของมันคือ ความเร็วเคลื่อนที่ในขณะเล็งจะช้าลงถึง 10% เพราะฉะนั้นแล้วพานท้ายให้ใส่เป็น AG Stock ไปเลยครับผม เพื่อชดเชยในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ในขณะเล็งที่เสียไปให้กลับคืนมา เลเซอร์ให้ใส่เหมือนเดิมเป็น Aim Assist ครับผม เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แมกกาซีนให้ใส่เป็น Extended Mag A ไปเลยครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องกระสุนก็ใส่เป็น Fast Reload ไปเลยก็ได้ และของแต่งปืน Maddox สายยิงเบิ้ล2นัดก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก่อนที่จะไปดูgameplay ก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์กันด้วยนะ แต่ถ้าใครกดแล้วก็ไปดูกันเลย โอเค ก็เข้าไปอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม โดยในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวขอสลับไปเล่นในโหมดปกติครับผม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมปั๊ม skin เพชรด้วยไง ซึ่งถ้าเราไปเล่นใน team deathmatch เนี่ยผมว่ามันจบเร็วไปก็เลยไปเล่น hardpoint นี่แหละ
Hardpoint identified.
จะจบได้ค่อนข้างช้ากว่า
Tied for the lead.
โอเค เมื่อกี้มันปาระเบิดมา
Hostiles have the hardpoint.
คือมันจะใช้กระสุน2ชุดในการสังหารศัตรูอะ
Hardpoint locked down.
แต่ว่า
Hostiles have captured the hardpoint.
damage 33 ถ้าคูณ2ไปเนี่ยเป็น66ซึ่งมันต้องใช้กระสุนเพียงแค่2นัดตายเท่านั้น
Hardpoint is ours.
แต่อย่าลืมนะว่าถ้าหาก
Hardpoint contested.
ระยะไกลกว่า16เมตรเนี่ยคือบอกเลยว่า มันจะไม่ได้ใช้กระสุนเพียงแค่2นัดในการสังหารศัตรู
Hardpoint contested.
จะเพิ่งสแกนก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งใช้ UAV
Tied for the lead.
ไม่ทัน
Lost the lead. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
แต่ถ้าเทียบกับปืนโอเดนเนี่ยผมว่า
Hardpoint identified.
มันสู้โอเดนไม่ได้ เพราะว่าโอเดนมันยิง2นัดตาย แล้วก็เป็นปืนที่
Predator missile on standby.
มันดีกว่าของแต่งปืน Echo Fire Mod ของปืน Maddox
Hardpoint locked down. UAV online.
โอเค เรียบร้อย แต่ว่ายังฆ่าตัวนั้นไม่ได้อยู่อะไอ้คนที่ถือปืนแมนโอวอลอะ เสียงเท้าเยอะมาก เฮ้ย นี่ไงปาดทิ้งเลย โอเค เรียบร้อย
Killer drone deployed. UAV online.
เก็บไปอีกลายหนึ่ง เดี๋ยวต้องยึดจุด เฮ้ย เดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้ว โอ้โห สุดท้ายก็ไม่รอด
Hunter killer drone deployed. Hardpoint identified. Predator missile inbound.
อย่าคิดได้ยึด
UAV is up. Good work. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
โอเค เราได้สวอมแล้ว เดี๋ยวเอาไปใช้ในจุดต่อไป
Hostiles have captured the hardpoint.
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมีใครวิ่งขึ้นไปข้างบน คืออย่างที่บอก ไอ้ด่านลัสเนี่ยจะมีแต่ผู้เล่นที่เป็นคนจริงๆเนี่ย มักจะชอบไป
Hardpoint locked down.
อยู่ไอ้บนดาดฟ้า
Online.
โดยเฉพาะสายแคมป์เท่านั้นที่สามารถเล่นได้
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
โหมาแบบไม่มีพักเลย
Friendly hunter-killer drone deployed. Killer has been destroyed. Our sentry gun has been destroyed.
ตอนนี้มันเห็นแล้ว มันอยู่ชั้น2ไม่ใช่ชั้น2สิ มันอยู่ชั้นบนเลย
Hardpoint lost.
ยังไงก็ไม่ได้แอมหรอก เฮ้ย เสียง เท้า
Hardpoint is ours.
อันนี้บอทนะ เมื่อกี้
Hardpoint identified.
ใช้สวอมเลย
Swarm activated.
ยิงกันไม่หยุดโอ้ โหเต็มเต็ม
Hostiles have the hardpoint. UAV online.
ใช้เลย
Hardpoint locked down.
เอา
Counter UAV up.
เสีย ฟรีเลยเมื่อกี้
Blind.
แต่โฮเกอร์มันก็ มันยิงได้ตลอดเพราะว่ามันเป็นปืน100 นัดไง
Hardpoint contested. Friendly airstrike incoming.
ไป นี่เอาคืน
UAV online. Hunter killer drone deployed. Our sentry gun has been destroyed.
คือของผมใช้หมดแล้วเนี่ย โอ้
Objective almost complete. Keep it up.
เกือบไป
Hardpoint identified. Capture the objective.
โอเคหัวหลุด จุดต่อไปนี่คือผมไม่รู้ว่าจะเ ดือดหรือเปล่านะ
Hardpoint is ours.
ลองดูแล้วกัน
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โห มันใช้ไอ้ปืน Tempest ของไอ้ Prophet เนี่ย
Friendly Hawk X3 has been deployed.
ผมว่าเขาไปยืม Operator Skill มาจากที่ Prophet แน่นอน
Hardpoint lost.
แล้วใช้เสร็จ แล้วมันไม่ยอมคืนด้วยนะ
Hardpoint is ours.
โอ้ ย
Hostiles have the hardpoint.
ไม่ทัน มันมีตัวหนึ่งมันบุกมาด้วยไง
Hardpoint locked down.
แตกไป
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Counter UAV is up. Good work.
แตก
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
โอ้ยเดี๋ยว
Hardpoint contested.
หมัดมวยเต็มหน้าเลย
Hardpoint locked down.
โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับปืน Maddox ถามว่า สู้ปืนได้ไหมยืนยันคำเดิมว่าสู้ปืนโอเดนไม่ได้ครับผมเพราะว่าปืนโอเดนเนี่ยมันดีตรงที่ว่า มันสามารถสังหารศัตรูได้ภายในกระสุนเพียงแค่2นัด แต่ว่า ปืนเนี่ยถ้าเราใส่ลำกล้องปืน Echo Fire เข้าไปเนี่ย2นัดตายก็จริงแต่ว่าถ้าเกิน16เม็ดขึ้นไปเนี่ย บอกเลยว่า มันอาจจะต้องใช้กระสุนเพียงแค่3นัด โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้
Mission accomplished.
หากท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ลองของแต่งเซตนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ
Good work.
แล้วก็เหมือนเดิมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Through into the infinite that we must reach. Through into the infinite that we must reach. Through into the infinite that we must reach. Through into the infinite.